เริ่มต้นแล้วจ้าลมพัดวีวี บ้านบรรยากาศดีมากๆเลย <laughs> กลิ่นอายแห่งฤดูหนาวมาเยือนแล้วจ้าลมพัดวีวี รู้ไหมอะไรที่มันสะดุดจมูกมาก เด็กๆแม่จะถาม
แม่เร็วห้ามถ่ายคลิปนะให้ยู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายค่ะไม่ได้ถ่ายคลิป
ไม่ได้ถ่ายแล้วจะถึง
เอ่อมองผ่านเห็นต้นอันนั้นไหมเขาบ่รู้ภาษาอันอันไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใดต้นตีนตีนเป็ดไหมลูกดอกตีนเป็ดไหม ฤดูกาลแห่งดอกตีนเป็ดโชยเลยเริ่มละอันนี้คือต้นที่อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านพักเรายังมี <laughs> โอ้ยไอแล้ว ยังมีอีกหลายต้นนู่น
น้องไม่เห็นจะได้กลิ่นดอกตีนเป็ดเลย
ข้างๆรอบรั้วเรือนจำ เอ้ยนี่นี่นี่พวกเรา
มา ข้อที่สี่
พวกเราเป็นชาวรอบรั้ว
คุณควรจะ
พวกเราเป็นชาวข้างรั้ว
ใช้ไม้กวาดเท่านั้น ถ้าใช้ถ้าไม่ได้
นี่รั้วกำแพงใหญ่
ถ้าไม่ได้ใช้ไม้กวาด
โอ้ยเสียงไก่
อาจจะโดนบอง
อะไรนะลูกแม่ได้กลิ่นอะไรมันหอมไหม
ที่กำลัง
ที่แม่บ่นว่าแม่หอมแม่หอมหรือแม่เหม็น
ให้
ต้นดอกตีนเป็ดอ่ะ
หอม
หอมหอมมากๆหอมตุยเลยใช่ไหมลูก
มุกข้อที่ห้า
หอมตุยเลย
ข้อที่ห้าอะไร
อ่าเรียบร้อยยังคะเด็กๆมุกกวาดดีๆเร็วๆจะได้ทำที่เล่นมันจะได้เล่นไหมเนี่ยมันค่ำแล้ว
คุณควรจะ เอวคุณควรจะจะมีจักรยาน
เอวเธอเด้งเธอเธอเด้งเธอเธอเด้ง
เพื่อ
เด้งดิ้งดิ้งโอ้ยสะอ่อนดีเนาะต้นตีนเป็ดหน้าบ้านกำลังกินโชยมือใดลม
เราอยู่ที่
มานี่คือสัญญาณ
ไม่ต้องการใคร
ว้าย ปวดเฮียนกับพันแล้ว เฮ้ย นี่แหละค่ะ บรรยากาศเนี่ยแมลง หอมกลิ่นตีนเป็ด
คุณปิด
โอ้ยโอ้ยหอมกลิ่นตีนเป็ด
ปิด ตรงท้ายกระบะ
แล้วจะบอกว่าเหม็นก็ไม่ได้เนาะ
จนกว่าจะจนกว่าจะเช้าหกโมง
เสร็จยัง
จนกว่าจะเช้าหกโมง
นี่คือปัดให้แม่ปัดดีๆหน่อย
คุณ อย่าลืม
นี่คือ
ตอนเที่ยงคืน
รถรับส่งเด็กน้อย
ตอนเที่ยงคืนไฟ
พรุ่งนี้ก็สตาร์ทละ
คุณจะต้องไปเอา
ห้ามตื่นสายนะคะ
กล่อง
เปิดแล้ว อีแม่วะ
กล่อง กล่อง
จะมืดแล้วจ้าจะมืดแล้วจ้า
กล่องที่อยู่ในรถ ออกมาและนำไปให้ลูกค้า
โอ้ กะสิ ประมาณนี้
และ
บรรยากาศดี
และนำ
ดีหุ่น
ไปวางหน้าร้านและจะมีคน
ปานโฮมสเตย์อีกแล้วค่ะ ต้นไม้
มากิน
หุ่น
ของ
ข้างบ้านพักเขา เต็มไปด้วยต้นไม้
และ
ไม้สักไม้ต้นใหญ่
ข้อที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเป็น
อ๋อ
คืนใดที่ลมพัด แห้งๆลมกันโชกแห้งนี่ก็สิ
คุณอย่าลืม ทาน้ำยา
วืดวืดนอนฝันดี
รอบรถ ไม่ให้บางสิ่ง
ฝันดีคัก
มาใกล้รถ
โอเค เก็บบรรยากาศมาฝากจ้า นี่ละสถานที่อยู่เฮา
ที่แปด
ฮึบ
คุณอย่าลืม
ทำอะไรคะ บ๊ายบาย
คุณอย่าลืมจอด